สวัสดีครับ Godgi Channel นะครับ วันนี้จะมาแชร์วิธีการแก้ปัญหากระจก Civic FB นะครับ เลื่อนขึ้นลงไม่ได้นะครับ ก็วิธีการก็ง่ายๆนะครับ ก่อนอื่นก็ถอดตัวตัวนี้แหละฮะเนี่ยสีดำๆนะครับ สไลด์ออกไปทางด้านข้างแล้วก็ดึงขึ้นนะครับ ระวังนะฮะแล้วก็มีสกรูสองตัวนะครับสองจุดนะฮะคลิปนี้ขอไปเร็วๆนะครับ เพราะว่าวิธีการถอดประตูตรงนี้ก็ไปหาดูได้ตามอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับ แล้วก็ดึงตัว กรอบประตูออกนะครับ โดย ตามลูกศรนี้เลยนะครับ นะฮะ ทีนี้ตัวปัญหาก็คือตัวมอเตอร์เฟืองขับกระจกเลื่อนขึ้นลงตรงนี้นะครับ ให้ท่าน ถอดสกรูนะครับเบอร์สิบนะครับน็อตเบอร์สิบนะครับหกตัวนะครับหกจุดแล้วก็ ทำการนะครับ ขยับนะครับหาตำแหน่งนะฮะเพื่อให้เห็นตัวมอเตอร์นะฮะ แล้วก็ถอดมอเตอร์ออกมานะครับด้วย สกรูสามจุดนะครับตามรูปเลยนะครับ ถ้า ดูไม่ทันก็ stop ดูได้นะครับ ตรงนี้ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้นะเพราะว่าลืมนะฮะ อันนี้ก็เอาตัวแกนมอเตอร์ออกมาทำความสะอาดนะครับ โดยน้ำยาอาจจะเป็น contact cleaner หรือว่าแอลกอฮอล์ก็ได้นะครับ เช็ดตรงทุ่นนะฮะตรงนี้ก็เป็นการคลิปที่ประกอบกลับเข้าไปแล้ว
ซ่อม กระจกรถ
แล้วก็ทำการเลื่อนขึ้นลงนะครับ
FB
ปัญหาก็คืออยู่ที่ตัว มอเตอร์เป็นหลักก่อนนะครับ
ได้แล้วนะครับ
ให้สันนิษฐานอย่างนั้นก่อนนะครับถ้า
เป็นที่ Contact Motor
แก้ตรงนี้แล้วไม่ ไม่หายก็ค่อยไปซื้อชุดมอเตอร์มาเปลี่ยนใหม่นะครับ หรือวิ่งเข้าศูนย์ให้ช่างทำก็ได้นะครับ
มอเตอร์ตัวนี้
ตรงนี้นะครับ ถ้า
ล้างออกมาทำความสะอาด
ใครอยากทำเองก็ สันนิษฐานหรือว่าทำตามที่ผมแชร์ก็ได้นะครับ
ตัวแปรงถ่าน
ก็คลิปนี้นะครับเร็วๆสองนาทีประมาณนี้นะครับ
โอเค
ขอบคุณมากครับ
ใช้ได้
สวัสดีครับ